สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2567 นะคะ ก็ใกล้ๆ ช่วงของท้ายของภาคเรียนที่ 1 นักเรียนก็สิปิดแล้ว หลายๆ คนก็สิถามว่าปิดมื้อใด ตามระเบียบก็คือวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ ของทุกปีก็จะปิดภาคเรียนที่ 1 แล้วก็เปิดเอาวันที่ 1 พฤศจิกาพุ้นล่ะเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คนที่มีลูกมีหลานก็สิ โอ้ย ดีใจส่วนหนึ่ง แล้วก็กลุ้มใจส่วนหนึ่งที่ลูกสิอยู่กับผู้ใด สิอยู่บ้านเล่นเกมหลายบ่ นั่นก็คือหน้าที่ที่หยังก็พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีหลายๆ คนได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ คิดฮอดโรงเรียน คิดฮอดคุณครู มื้อใดสิเปิดเทอม อันนี้ก็คือคำเว้าที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าเป็นเวลาพักผ่อน คุณครูมาทักทายยามมื้อเช้าทุกมื้อทุกมื้อเพื่อเว้าเรื่องราวดีๆ นะคะ เกี่ยวกับหมอหลอกหมอลำที่เฮาชื่นชอบนี่ล่ะ เห็นภาพที่น้องฮักแพง ตั้งแต่อันเพิ่นเฮ็ดคลิปพุ้นล่ะเนาะ ว่าเพิ่นกำลังเดินทางสิไปขอนแก่นแม่นบ่คะ หรือจั่งใด แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีภาพเนาะค่ะ ของช่องน้าชู น้าชูนี่ก็คือสนิทกันกับคุณครูอยู่เด้ค่ะ รู้จักกันกับเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เคยขึ้นอยู่ในช่องมาทักทายเว้าเรื่องหมอลำนำกันนะคะ เป็นการส่วนตัว ก็เห็นเพิ่นหายไปช่วงหนึ่ง เอ๊ะ น้าชูหายไปไสนอ บ่รู้จักเนาะ ก็บัดหามาเห็นเพิ่นโพสต์เฟซขึ้นมา แล้วก็เว้าถึงว่าเพิ่นบ่สำบายนะคะ ก็ ณ ถึงเวลานี้ก็ขอให้น้าชูน่ะ ร่างกายแข็งแรงหายไวๆ เด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีก็รออยู่นะคะ คุณครูแมวก็ขอเป็นกำลังใจ เห็นภาพที่ฟ้าใส น้องฮักแพงไปเยี่ยมไปยาม ก็คล้ายๆ ว่าเป็นการให้กำลังใจคนสูงวัยผู้หนึ่งเลยเนาะ การให้กำลังใจนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด สมัยตะกี้คุณครู มีพ่อคุณครูป่วยเนาะ นอนโรงพยาบาลนี่ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ มีคนไปเยี่ยมไปยามเพิ่น อยู่กับเฮานี่เพิ่นก็สินอนซมเมื่อยจั่งซี้นะคะ เมื่อยๆ บัดหามีคนมาเยี่ยมมายามปุ๊บนี่ ลุกนั่งจากเตียงนี่มาเว้ากันนะคะ เพราะว่าการที่คนอื่นมานี่เพิ่นก็สิแบบคล้ายๆ หนึ่งละเกรงใจ สร้างความเข้มแข็งให้คนอื่นเห็น เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นภาพที่ดีนะคะ เป็นภาพที่ดี ถือว่าเป็นน้ำใจอันประเสริฐเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เชียร์ แม่นบ่ เชียร์ให้กำลังใจน้องฮักแพงมาตลอด เพราะฉะนั้นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เฮาคืนให้ มันก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดดีๆ สิ่งใดที่มันดูแล้วมันหยังก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ก็ต้องเอามาเว้า เอามาเอ่ย มากล่าว ก็ขอให้น้องดังๆ ปังๆ นะคะ เพราะว่าความกตัญญูนี่คือ ครูสิเว้าเสมอว่าคือการเฮ็ดให้เฮาเติบโตขึ้นมานะคะ จิตใจที่ดี คนฮักคนแพงเฮาก็จะออกมาให้หยังก็ ถ้าว่าการที่เฮามีจิตใจดี สิ่งที่เฮาเฮ็ด สิ่งเฮาที่ปฏิบัตินี่ มันก็จะออกมาให้คนอื่นได้เห็น เขาก็จะชื่นชมชื่นชอบ ความดังความปังมันก็สิตามมา อย่างเพลงของคุณครูจะเปิดเสมอๆ คือทุกอย่างล้วนมีที่มา อันนี้ไว้เตือนทุกคนได้ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ที่มีพระคุณ เจ้านาย หรือว่ากระทั่ง แม้กระทั่งเอฟซีที่ดีต่อเฮานี่คือ เพิ่นมีพระคุณต่อเฮา อย่าลืม มื้อเฮาดังแล้ว เฮาปังแล้ว สิเป็นแบบใด คุณครูก็ดีใจได้ อย่างที่ผ่านมาก็มีน้องฮัก ไอ้หยังเกาะ น้องมานะนะคะ เคยมาอยู่บ้านนี่ มาให้กำลังใจคุณครู มามอบกระเช้าให้คุณครูแมวเหมียว คุณยาย ครูก็พาไปเที่ยวไปกินข้าวเนาะ โอ้ บ่ทันได้กินข้าว ไปกินน้ำปั่นนะ เพราะว่าเพิ่นบ่กินข้าว นัดเพิ่นให้อยากเลี้ยงเพิ่นอยู่ที่ฟาร์มฮัก แล้วก็น้องโซเฟียนี่ได้เลี้ยงข้าวเพิ่น ก็มาอยู่บ้านอยู่ซอง ก็เป็นการให้กำลังใจที่ดีเด้ เฮาเชียร์เพิ่น เฮาให้กำลังใจเพิ่น เฮาฮักเฮาแพงเพิ่น สิ่งต่างๆ ที่เฮาเบิ่งเฮาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีนะคะ ก็ดีใจที่ศิลปินนะคะ อย่างมานะ อย่างน้องโซเฟีย แล้วก็ตอนนั้นมีโจอี้เนาะค่ะ มาบ้านนำเนาะ มีอาแคท อาพลอยที่มาที่เฮือนที่ซาน อยู่ตรงนี้ละนะคะ ยืนถ่ายรูปหลังไอ้ต้นเขาฤาษี หนวดฤาษี ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดี เพราะฉะนั้นความฮักความแพงที่มันเกิดขึ้น มันก็สร้างความทรงจำที่ดีต่อเฮา เพราะฉะนั้นอะไรหลายๆ อย่างที่เฮาเห็น เฮาก็ต้องประทับใจ เพราะฉะนั้นก็ภาพประทับใจของน้องฮักแพงที่เฮ็ดมานี่ ครูเชื่อเลยว่าได้ใจพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีนี่อย่างล้นหลาม หนึ่งในนั้นก็มีคุณครูแมวเหมียวนำ ก็ขอให้เพิ่นโด่งดังปังๆ นะคะ ให้นึกถึงเสมอว่าความกตัญญูรู้คุณของคนอื่นเนี่ย จะเฮ็ดให้เฮามีวันที่เติบโตเจริญก้าวหน้าไปนะคะ คุณครูก็เชื่อว่าจั่งซั้นนะ น้องฮักแพง ช่วงนี้บ่มีอะหยังเกาะ การแสดงก็ให้ฝึกซ้อมนะคะ ฝึกซ้อมแล้วก็หัดเต้นหัดรำนะคะ เพราะมันเป็นงานของเฮานะคะ ไอ้เรื่องดราม่าก็ถือว่าเป็นพลังเนาะที่ผลักดันให้เฮาต้องพัฒนาเจ้าของไปนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ เฮาบ่สามารถที่จะห้ามความคิดเห็นของคนอื่นได้นะคะ คนที่จะมาแซะมาหยังให้มันเป็นพลังก็แล้วกันเนาะ ครูเชื่อว่าเฮาต้องก้าวข้ามจุดนั้นได้ เอาฟังเพลงทุกอย่างล้วนมีที่มา เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับสู่คู่สู่คนว่าเจ้าของดังเจ้าของปังแล้วคนมีบุญคุณทั้งหลาย อย่าลืมนะคะเนาะ เอา มื้อนี้ทักทายนำกันไปก่อน มื้อนี้คุณครูใส่ชุดดำ เพราะว่าทางหยังก่อน นโยบายเพิ่นก็ให้ไว้ทุกข์กับนักเรียน คุณครูที่เพิ่นเสียชีวิตในการไปทัศนศึกษานะคะ โชคดีมีชัย มีความสุขนำกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระ คุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินที อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าพลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าพลัดพรุ่งนี้ วันนา เวลาไม่เคยรอใคร